สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเปิดตัวรายการใหม่แกะกล่องนะครับ ชื่อรายการพี่ห้อยอะไรนะคอนเซปต์ง่ายๆคือเราจะไปสอบถามนะครับผู้คนอาชีพต่างๆคนต่างๆที่เราเดินเจอตามท้องถนนตามร้านตามตลาดนะครับว่าพี่ห้อยพระอะไรและพี่มีเหตุผลอะไรทำไมถึงห้อยพระองค์นี้และก็จะมีการแจกพระ ที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมกับอาชีพของเขารวมถึงถ้ามีพระให้เราเช่าเราก็จะรับเช่าสดๆตรงนั้นเลยนะครับและรบกวนกดติดตามฝากกดไลค์ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ขายดีไหมเฮีย
ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆลงไปหน่อยนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่โควิดมาก็เงียบๆลงไปหน่อย
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วเฮียห้อยพระไหมครับ
เพราะว่ามีห้อยอยู่ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้นับไม่ดูไม่ค่อยเป็น
เฮียห้อยพระอะไรบ้างเดี๋ยวดูหน่อย เฮ้ยหลวงพ่อกลวยอันหนึ่ง
ครับหลวงพ่อกลวย
งบน้ำอ้อยอันหนึ่ง
ครับ
งบน้ำอ้อยนี่ที่ไหนอะเฮีย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาของตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาให้มาผมก็ไม่ดูไม่เป็นพระดูไม่เป็นนะ
อ๋อเขาให้มาใช่ป่ะ แล้วก็เนื้อว่านอันหนึ่งเฮียค้าขายดีไหม
ครับ ก็ก็ค้าขายก็ได้ได้เรื่อยแต่ช่วงนี้เงียบเงียบลงไปเยอะ
อ่ะแล้วเฮียอยากค้าขายดีขึ้นไหม
ก็อยากครับ
เดี๋ยวผมเอาพระค้าขายให้เฮียองค์หนึ่ง
ครับ
นี่ อันนี้เป็นเต่า
ครับ
เต่าหลวงปู่หลิว
อ๋อครับ
เดี๋ยวเฮียไปเลี่ยมไปเอาติดร้านไว้หรือว่าจะทำอะไรก็ได้
ได้ครับเนี่ยได้
และแล้วลองดูว่าเวลาเราบูชาเต่าแล้วการค้าขายมันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ครับครับครับ
ครับผมแล้วพระพระในคอเฮียมีองค์ไหนอยากปล่อยไหม
ไม่ <laughs> ไม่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 อยากปล่อย
ไม่ได้อยากปล่อยใช่ป่ะ
ครับครับเอาเอาไว้เอาไว้คุ้มกันตัวเฮียตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ได้ โอเค
ครับครับ
แต่ถ้าอยากปล่อยผมก็จะขอซื้อเฮียไว้สักองค์แต่ถ้าเฮียไม่ปล่อยไม่เป็นไร
ยังไม่ปล่อย
ได้ครับได้ครับ
ครับครับโอเค
ได้ขอบคุณมากนะครับเฮีย
ขอบคุณครับ
แล้วมาหาสัมภาษณ์แม่บ้านคนหนึ่งป้าก็ได้ป้าห้อยพระด้วยป่ะ
โอ้ยอันมื้อนี้บ่ได้แฟนมากค่ะ
แล้วปกติห้อยพระอะไรอยู่ป่ะ
ห้อยกันทุกองค์ <laughs> หลวงปู่หลวงปู่โตบ้างเขาให้มาก็เลยแฝนไว้
อ๋อแล้วตอนนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะเรื่อง
ช่วงนี้ก็ตอนนี้ติดโควิดอยู่หลายๆคน
อ๋อเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรเป็นไงช่วงนี้
โอ้เรื่องโชคลาภเหรอคะมันก็ไปไปมามาเนี่ยนิดๆหน่อยๆค่ะ
ได้นิดๆหน่อยๆใช่ไหมวันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะผมมาตั้งใจมาหาพระที่ป้าห้อยหรือว่าที่คนเขาห้อยกันแต่ว่าป้าไม่ได้ห้อยมาใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
แต่ผมอ่ะมีพระที่เหมาะกับป้าสักองค์หนึ่งเงี้ยจะให้ป้าลองพกติดตัวดูป้าคิดว่าจะลองไหมถ้าฟรี
คุณต้นให้
ต้นให้
เงินผมอยู่กับเมีย
ก็จะลองเหมือนกันค่ะ
โอเค ไหนพี่ดูหน่อยมีอะไรให้ป้าได้บ้าง ป้าคนอีสานใช่ไหม
จ้า
คนอีสานก็ต้องนี่เลย หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นี่ถ้าห้อยพระได้ตังค์เลยนะ
จ้า
ผมจะซื้อป้าสักองค์หนึ่ง แต่ไม่เป็นไร เอาเอาพระเราไปก่อน ลองเอาไปติดตัวดูนะป้า แล้วเผื่อจะมีโชคมีลาภแล้วก็มาบอกเราแล้วกัน
จ้าจ้า
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณพี่ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คือภารกิจวันนี้จริงๆแล้วเราจะมาหาจะซื้อพระสักองค์หนึ่งที่แบบเขาไม่เล่นกันนี่แหละ คือเราเหมือนว่าเอ้ยเอาเงินให้เขาไปต่อยอดช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ย แต่เรายังไม่เจอคนห้อยพระสักองค์ เดี๋ยวไปดูกันเผื่อเจอ คุยคุยแป๊บหนึ่งได้ไหมสามนาที
ได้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 
ช่วงนี้เป็นไงบ้างวิ่งแก๊ป
ช่วงนี้งานก็เงียบๆอะฮะออกนอกโซนไปมันก็ไม่ค่อยมีงานนะ
รายได้ตกลงไปประมาณไหนได้ ถ้าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณครึ่งหนึ่งถึงไหม
ก็ ก็เกือบครึ่งครึ่งของครึ่งอ่ะ
ครึ่งของครึ่ง
ใช่
ก็คือสมมุติได้อยู่สิบก็อาจจะได้เจ็ด
อ่าประมาณนั้น
ได้หกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วพี่ห้อยพระอะไรครับ
เออผมเป็นเป็นจี้ท่านกวนอูฮะ
โอ้ยไม่ใช่พระใช่ป่ะแต่เราขี่มอเตอร์ไซค์เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหม
จี้ท่านกวนอู ใช่
ใช้มอเตอร์ไซค์ตลอดเวลา
ใช่
วันนี้ผมจะให้พระที่ติดตัวองค์หนึ่งเป็นพระที่เหมาะมากๆเกี่ยวกับนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย
อ่า อ่า ครับผม
นึกออกป่ะหลวงพ่ออะไร
ไม่รู้ว่าหลายหลายหลวงพ่อจัด
หลวงปู่ทวดไง
อ๋อหลวงพ่อทวดอ่า
อ่าเอาไว้ติดตัวองค์หนึ่งติดรถไว้ก็ได้นะครับ
โอเค
นะแล้วก็อย่างกวนอูอย่างเงี้ยพี่ได้มายังไงครับ
ผมเช่ามา
เช่ามาเหรอนานแล้วเหรอครับ
ใช่ นานแล้ว
แล้วเวลาเราให้เรารู้สึกไงของพวกนี้เรามีความเชื่อไหม
ก็ต้องเชื่อนะครับไม่งั้นไม่ไม่ได้ห้อยครับพระก็มีที่บ้านก็มีพระเหมือนกันมีเยอะเหมือนกัน
ไม่ <laughs> อ๋อ
แต่อยู่บนหิ้ง
เช่ามาจากไหนครับ
วัดที่นี่ฮะวัดที่แถวไทรน้อย
อ๋อวัดจีนศาลเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ อ่าใช่
วันนี้ถ้าผมขอเช่าพี่จะให้ผมเช่าไหม
ได้ได้ได้
ไม่ให้เช่าเหรอสักสองสามพันก็ไม่ให้เหรอ
ได้ ไม่ได้ร้านหนึ่งก็ไม่เอา
โอ้โหวันนี้เราเจอคนรักพระนะ
ไม่ได้ร้านหนึ่งไม่เอา
สองคนห้อยพระไม่ยอมขายอีกคนนึงไม่มีพระแปลว่าวันนี้เรายังไม่ได้พระสักองค์นะครับไม่เป็นไรพี่นะสู้ๆนะครับ
โอเค
นะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เราจะได้จ่ายตังค์สักคนไหมเนี่ย นี่ไงแม่ค้าสวัสดีครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นไงบ้างขายดีไหมครับ
เงียบค่ะ
เงียบเหรอครับ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ส่งเสียงดังๆหน่อย
เงียบค่ะ
<laughs> แล้วไหมครับบูชาพระอะไรติดตัวติดร้านบ้างไหมครับ
อ๋อก็จะมีหลวงปู่เอี่ยมค่ะ แล้วก็
วัดสะพานสูง
ข่าวสะพานสูงแล้วก็จะเป็นตาไข่
อ๋อ นี่ไอ้ไข่โอเค วันเนี้ยผมมีพระมาแจกพี่องค์หนึ่ง
ค่ะ
ลองลองติดตัวไว้สักองค์หนึ่งอาจจะไม่ใช่พระวันนี้เพราะว่าผมเห็นว่าเป็นร้านค้าติดร้านไว้อันนี้เป็นของ
ค่ะ คุณค่ะ
หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดระยอง ส่วนวันนี้พระที่พี่มีอ่ะพี่คิดว่าพี่จะปล่อยให้ผมเช่าสักองค์มีไหมเล่นไม่เล่นก็ได้ ผมอยากเอาตังค์มาให้เฉยๆเอาไป
อ๋ออันอันนี้พี่เขาเพิ่งให้มา
เอาไป
วันเกิดเพิ่งได้มาวันเกิด
อ๋อเหรอครับ เป็นพระอะไรเอ่ย
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยให้มา
พี่ยุ้ยไหนครับอ๋อพี่ยุ้ยพ่อเปิ่นใช่ไหมถ้าเอามาขายผมก็อาจจะเป็นการไม่ดีได้
ใช่ค่ะ <laughs> เพิ่งเพิ่งให้มาวันเกิด
เพราะเขาให้มาฟรีๆใช่ป่ะ ไม่ได้เอามาใช่ป่ะไม่เป็นไรค่อยมามาถามทีหลังอีกทีหนึ่งก็ได้
อยู่บ้านค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ เนี่ยเฮียขายดีไหมเฮีย
ได้อยู่ครับ
พอได้เหรอวันนี้เฮียบูชาอะไรบ้างเอาพระอะไรติดตัวบ้าง
ตอนนี้บูชารู้สึกจะเป็นพระอ่าหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณ
อ๋อกิ่งยาน
ครับ
นี่ได้มายังไงเฮีย
อันนี้แหละครับลุงน้องเขาเอามามอบให้ครับ
ลูกน้องมามอบให้เหรอ
ครับผมครับ
สองพันเฮียขายผมไหม
สองพันเหรอครับก็คงจะอย่าเพิ่งขายเลยดีกว่าครับเดี๋ยวลุงน้องจะเสียใจ
ใช่ป่ะ เดี๋ยวลูกน้องจะเสียใจใช่ป่ะ
<laughs> ครับ
ไม่วันนี้ผมมีเอาพระเผื่อให้เฮียติดตัวไว้สักองค์หนึ่งเผื่อจะช่วยเรื่องค้าขายนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแมลงภู่แมลงภู่เนี่ยก็จะเป็นความเชื่อของคนโบราณเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นต่อเงินต่อทองอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ ครับผมครับ
อ่าก็ช่วยเรื่องค้าขายเรื่องอะไรพวกนี้เฮีย
ครับ
อันนี้เราเราไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าไม่ใช่หลวงพ่อใช่ไหมเราจะใส่กระเป๋ากางเกงใส่อะไรก็ได้หรือว่าติดร้านไว้อะไรอย่างงี้ก็ได้
ครับครับ ได้ครับ อันนี้ก็คือสภาพก็คือตัวต่อถูกไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ครับผมครับ
แต่อันนี้ปลุกเสกนะหลวงพ่อปลุกเสกด้วย
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับนะครับ
ได้ครับเฮียขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สรุปวันนี้เราไม่ได้พระสักองค์นะครับแต่ mission complete ตรงนี้ว่าเราก็ได้แจกพระไป สี่ห้า องค์เหมือนกันแล้วเราก็จะทำอย่างเงี้ยถ้าใครที่แบบค้าขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะออกไปซื้อพระเขานะบางทีพระเล่นไม่เล่นไม่สำคัญเหมือนกับว่าช่วยช่วยกันนะครับถ้าเขามีความเชื่อถ้าเขาต้องการที่แบบไม่รู้ว่าตัวเองควรจะบูชาอะไรเราก็อาจจะช่วยแนะนำให้โดยการแจกฟรีเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเขาชอบเขารู้สึกว่าบูชาแล้วมันดีเนี่ยเขาอาจจะไปหาเองอะไรไม่จำเป็นต้องมาซื้อเราแต่ว่าเขามีความรู้แล้วว่าเฮ้ยอาชีพเขานะเหมาะที่จะบูชาอะไรอาชีพเขาบูชาอะไรแล้วมันจะก้าวหน้ามันจะร่ำรวยก็ฝากไว้นะครับนะกับรายการพี่ห้อยอะไร